สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ กับผม Great อภิชิตครับ วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์ คำแนะนำนะครับจากหนังสือ วิชาคนตัวเล็กนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ ผมอ่านแล้วชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นการรวมบทเรียนนะครับของการทำสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ อยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีหลายหมวดด้วยกันนะครับ ทั้งในหมวดของ อ่าความคิดสร้างสรรค์นะครับ ในหมวดของธุรกิจ ในหมวดของ อ่าคนนะครับ เป็นต้น ก็สามารถไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับ เป็นหนังสือที่ผมแนะนำเลยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ อยากจะแชร์ บทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบทแรกเลยของหนังสือเล่มนี้เนี่ย คือ การฟังคำแนะนำจากคนนอกนะครับ อาจทำให้ เราเนี่ยหลงทาง นะครับ ในบทนี้เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าเติบโตจากข้างในนะครับ เขาเล่าว่าในปี สองพันสาม นะครับ หรือว่าย้อนไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ในช่วงปีแรกของสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ เขาเนี่ยก็กระเสือกกระสนดิ้นรนอย่างหนักนะครับ ด้วยความที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจหนังสือ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มี connection ใดๆนะครับ การทำงานในยุคนั้นเนี่ย จึงเหมือนกับมวยวัดนะครับ ตะลุยทำแบบลองผิดลองถูกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เขาอาศัยหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไล่ดูว่าคนในวงการเนี่ยเขาคุยอะไรกันนะครับ เจอคนไหนดูเป็นผู้คร่ำหวอด ผู้รอบรู้ก็ถามหมดนะครับ แปด เดือนหลังจากทำทุกอย่างตามคำแนะนำนะครับ เหล่านั้นเนี่ยหนังสือทั้งสามเล่มที่ตีพิมพ์ออกมากับขายไม่ดีอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็กำลังจะเจ๊ง แต่แล้วนะครับ ฟ้าก็ประทานหนังสือเล่มที่สี่ มาให้อ่า WeLearn ได้ตีพิมพ์นะครับ หนังสือนี้เนี่ยมีชื่อว่าคู่มือ จับโกหกนะครับ ถ้าใครเคยเดินผ่านร้านหนังสือเนี่ยจะรู้จักหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างดีนะครับ ปรากฏว่ามันขายดีแบบเป็นปรากฏการณ์นะครับ ขึ้นติดชาร์ต หนังสือขายดีทั่วประเทศนะครับ ขายหมดเกลี้ยง สามพัน เล่มภายในสัปดาห์เดียว นะครับ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็ เหมือนกับว่าบอกว่าหนังสือเล่มนี้ มอบอะไรให้กับ WeLearn หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือ มันคือการยื่นมือเข้ามาช่วย WeLearn ที่กำลังจะเจ๊งนะครับ หรือกำลังจะจมน้ำ แล้วก็ฟา พา WeLearn เนี่ย ขึ้นฝั่งนะครับจนมีลมหายใจต่อนะครับ อย่างที่สองนะครับมันเปลี่ยนสำนักพิมพ์ที่ไร้ตัวตนนะครับเริ่มมีตัวตนมากขึ้น จากสำนักพิมพ์ที่ไม่มีใครรู้จักนะครับให้กลายเป็นสำนักพิมพ์ที่มีคนพูดถึงนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือมันให้มันทำให้ WeLearn เนี่ยรู้ว่าการทำหนังสือให้ขายดีเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับและสิ่งที่ค้นพบเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับคำแนะนำที่เขาได้เรียนรู้มานะครับ ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการหล่อหลอมความเชื่อในการทำงานของ WeLearn นะครับซึ่งก็ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งความเชื่อที่ว่าก็คือ ไม่ว่าอยากจะเก่งเรื่องอะไรเนี่ย ต่อให้ไม่มีทักษะหรือความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นเลยเนี่ย เราก็สามารถเก่งขึ้นได้ด้วยการลงมือทำนะครับ และตั้งแต่นั้นมานะครับ WeLearn เนี่ยก็ได้พัฒนากระบวนการทำหนังสือสไตล์ของ WeLearn นะครับ ซึ่งถูกขัดเกลาให้เฉียบคมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตลอด สิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาเลยนะครับหนังสือคู่มือจับโกหกเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของหนังสือ bestseller มากมายที่ คลานกันคลานตามกันมาในยุคหลังของ WeLearn นะครับหนังสือทุกเล่มที่ WeLearn สร้างขึ้นเนี่ยจะใช้แนวทางเหมือนกับหนังสือเล่มนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ผู้เขียนได้เรียนรู้เนี่ยก็คือ คำแนะนำจากคนนอกที่ไม่ได้รู้บริบท ไม่ได้รู้สถานการณ์ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางเนี่ยก็ใช่ว่าจะช่วยเราได้มากกว่าที่เราคิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่บริษัทกำลังตั้งไข่คำแนะนำจากคนนอกเนี่ยอาจทำให้เราหลงทางอาจทำให้เราถลายออกจากเส้นทางที่ควรจะเป็นได้นะครับซึ่งประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้ผู้เขียนเนี่ยลดความสำคัญของคำแนะนำของคนนอกนะครับแล้วก็มาพัฒนาคนในแทนนะครับแล้วก็เลือกที่จะเติบโตจากข้างในไปทีละนิดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับพัฒนาองค์ความรู้ภายในที่สอดคล้องกับบริบทการทำงานของ WeLearn นะครับลักษณะนิสัยวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ช่วยกันขยายขอบเขตแล้วก็อัปเดตความรู้ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเวลารับพนักงานใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มองหาคนที่มีประสบการณ์เป็นหลักนะครับ WeLearn เนี่ยยินดีต้อนรับคนที่เพิ่งเรียนจบหรือว่ามีประสบการณ์ไม่ได้มากนักนะครับถ้าระหว่างสัมภาษณ์สัมผัสได้ว่าคนตรงหน้าเนี่ยเปิดรับวิธีคิดและพร้อมเติบโตไปด้วยกันเนี่ยก็จะยินดีมากๆนะครับ ความเก่งก็สำคัญแต่สำหรับ WeLearn นะครับความพร้อมจะเรียนรู้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การเปลี่ยน mindset เป็นเรื่องยากแถมยังต้องใช้เวลานานบางคน เอ่ออย่างเร็วเนี่ยก็สามปีหรือบางทีอาจจะไม่มีวันเปลี่ยนได้เลยนะครับสำหรับ mindset แล้วถ้ามองในแง่นี้นะครับคำแนะนำในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นคนนอกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริบท การทำงานของเรานะครับ ที่เราทำอยู่นะครับก็จะต่างจากคำแนะนำของ WeLearn เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังหูไว้หู อย่าเชื่อจนหมดใจนะครับ ให้ไตร่ตรองดูว่ามีคำแนะนำไหนที่เหมาะกับเรานะครับแล้วก็ลองเอามาใช้ใน ระดับที่มันเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายผลถ้าเกิดว่ามันได้ผลแล้วก็เขาก็ทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่าการเติบโตที่แท้จริงเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้น กับตัวกับกับกับเรานะครับแต่มันจะเกิดขึ้นภายใน ตัวเราเท่านั้น นะครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำ เรื่องของการเติบโตจากภายในนะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับวิชาคนตัวเล็ก ของคุณพูนลาภอุทัยเลิศอรุณ นะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาบางบทเรียนนะครับที่หนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนได้เอามาแชร์เนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับโดยผมก็จะเลือก บางอันนะครับที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับมาเล่าสู่กันฟังใน GREAT to Talk นะครับเรากลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้ากับ GREAT to Talk สวัสดีครับ